สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับตั้งโอค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสดใสรับสายฝนนั้นโปรยปลายแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพค่ะ
นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง DB9 นะคะ ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถึง 9 ชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่สนใจเรามีโปรโมชั่นมาฝากคุณด้วย โทรไปได้เลยค่ะ 026669456 ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ มีหลายแพ็กเกจมากนะคะโอ้โหจัดเต็ม
ใช่
combo set กันเลยก็ได้นะคะ รีบโทรมาตอนนี้ได้เลยค่ะเอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูสาวค่ายนาดาว ต้องบอกว่าเป็นอดีตแล้วล่ะ
ว้าว เอาปิดตัวละ
น้องแพรวนะคะนฤพรกมลนั่นเองนะคะ ก็ล่าสุดนะคะ มาเล่นละครเรื่องหมอมือใหม่นั่นเองนะคะ ก็มาเปิดใจนะคะกับกรณีที่ต้นสังกัดนะคะค่ายนาดาวเดี๋ยวเขาต้องยุบไปค่ะ น้องแพรวบอกว่าโอ้โหใจหายเหมือนกัน แต่ว่าก็ เขาเลยทำใจรับได้
ใช
และตอ่นนี้นะคะก็มีงานละครหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หมอมือใหม่รวมไปถึงสายน้ำแห่งความฝันด้วย เอาเป็นว่าเราไปฟังสัมภาษณ์ของน้องแพรวกันเลยดีกว่าค่ะ
จริงๆแบบแรกก็ใจหายแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเข้าใจผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็อย่างที่ผู้ใหญ่พูดเลยค่ะก็ตอนนี้ก็เลยออกมาเป็นฟรีแลนซ์แบบเต็มตัวแล้วก็สามารถดูช่องทางการติดต่องานได้ที่ Instagram นะคะจริงๆยังไม่อยู่ตัวเหมือนเรายังต้องเรียนรู้อะไรกับตรงนี้อีกเยอะเพราะว่ามันก็ใหม่มากเนาะเราอยู่ตรงนั้นมาตั้งหลายปีเนาะ อ๋อจริงๆหนูอะความจริงเลยนะหนูยังไม่ได้มี plan ให้ตัวเองขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าแค่เราได้งานที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วคนยังเห็นความสามารถของเราแล้วคนอยากจะยังให้เราแบบอยู่ในวงการบันเทิงนี้ต่อไปก็พอแล้วแค่นั้นเลยใช่สุดท้ายก็ยังไปในเวนักแสดงค่ะแต่ว่าก็ไม่แน่หลายๆคนอาจจะได้เห็นแบบบทบาทอื่นๆของแพรวที่ไม่ใช่นักแสดงก็ได้อันนี้อย่างผลงานตอนนี้นะคะก็มีพายสายน้ำแห่งความฝันนะคะก็ช่องไทย PBS เหมือนกันแล้วก็ The Intern หมอมือใหม่ก็ทางช่องไทย PBS เหมือนกันค่ะทั้งสองเรื่องเลยอะค่ะมีความแตกต่างมากๆแต่ก็แบบสนุกต่างกันถ้าถามถึงยากสุดจริงๆมันยากคนละแบบสมมุติถ้าเป็นเรื่องพายเนี่ยมันจะยากเรื่องการพายเรือแบบท่าทางเพราะว่ามันไม่ใช่เรือธรรมดาที่คนแบบ พายกันบ่อยๆมันเป็นเรือ canoe racing ที่แบบว่าคนเล่นกันน้อยมากแล้วโอลิมปิกเหมือน มีผู้หญิงคนเดียวที่ได้ไปก็คือมีคนเดียวอะค่ะ canoe racing อะไรเงี้ย นั่นแหละจะยากเรื่องการแบบว่าพายเรือท่าทางแล้วก็ ใช่เป็น sport girl กลางดงกลางแดดสุดก็ตอนนี้ก็เลยมีความแบบคล้ำ ค่ะส่วนเรื่องหมอเนี่ยคือมันก็จะเป็นเรื่องแบบวิชาชีพแหละไอ้แบบคำศัพท์ที่แบบเฉพาะตัวของเขาหรือว่าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะความคิด เราไม่เคยเป็นเราจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าแบบการแบบว่ามีแบบเสื้อกาวครอบเราอยู่อีกทีแบบ character ของหมอครอบคนที่เป็นคนปกติอีกทีหนึ่งอะมันคือต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เหมือนค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะอ๋อหนูอยากเล่นเป็นแบบพวกแบบว่า psychopath แบบว่าโรคจิตอะไรเงี้ยใดๆใช่อยากลองเล่นบทที่มันแบบว่าเปลี่ยนบุคลิกไปเลยแบบหนักๆอะ นะอยากได้บทที่ได้แสดงศักยภาพ แบบ สุดๆอะแบบมากๆอะให้เราเข้าไปลึกมากๆแล้วได้แสดงแบบจริงๆให้คนได้เห็นว่าเอออันเนี้ยแบบนักแสดงหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆการที่จะ active ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยมันเป็นคุณสมบัติแบบโดยปกติของนักแสดงอยู่แล้วไม่แบบไม่ว่าจะอยู่ในค่ายหรือไม่ว่าจะอิสระยังไงเราก็ต้อง active ตัวเองเสมอเพราะว่าอย่างนั้นเราก็แบบตามหลังคนอื่นอยู่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนการแสดงมันต้องอัปเดตตลอดไม่งั้นมันก็เหมือนหายไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาใจช่วยน้องแพรวด้วยนะคะ กับละคร2เรื่องแล้วก็ตอนนี้น้องแพรวเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็
ใช่
จ้างกันได้นะคะ ติดต่อได้ผ่าน IG เลยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะไปกันที่ข่าวต่อไปบ้างดีกว่านะคะ กับนี่เลยละครเรื่องณขณะเหงา
โอ้โห
นะคะเป็นการโคจรมาเจอกันค่ะสำหรับน้องเอมเจนนิสนะน้องเอมนะคะแล้วก็น้องเจนนิสนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดของตัวละครเนี่ยบอกโอ้โหมันซับซ้อนมากๆเป็นคนที่แบบเคยป่วยมีปมในตอนเด็กมา
ใช่ โอ
แล้วก็ต้องมาแบบสร้างกำแพงอะไรต่างๆ
้
เพื่อที่จะทำให้ตัวเองอยู่ได้ในสังคมอะนะ
ค่ะ
อ่ะรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เจนิส BNK48 ค่ะ
เอมเอมเอมเฉยๆครับ <laughs> เรื่องย่อก็คือเป็นเรื่องของตัวละครสองตัวซันนะฮะซันเป็น ผู้ป่วยเขาเรียกว่ากลุ่มอาการ Asperger Syndrome Asperger Syndrome เป็นสเปกตรัมหนึ่งของออทิสติกแต่ว่าจะไม่ได้ เขาเรียกอะไรเข้มข้น ระดับขั้นออทิสติกฮะคืออาการของเขาจะเป็นอาการที่เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถ connect กับอารมณ์ของมนุษย์ได้ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของตัวเองหรืออารมณ์ของคนอื่น วันหนึ่ง วันหนึ่งเขาได้มาเจอกับ ซันได้มาเจอกับยายไหมยายไหมเป็นตัวละครที่
ต่ออย่างนี้เหรอ <laughs> ก็เป็นตัวละครที่ก็คือเคยมีปมปัญหามาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีปัญหามาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงบุคลิกตัวเองให้กลายเป็นคนที่ค่อนข้างแข็ง แล้วก็ปกป้องตัวเองโดยการแบบทำนิสัยไม่น่ารักกับคนอื่น หรือว่าเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบว่า one night stand เพื่อจะได้ไม่ต้องผูกมัดมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าสักวันหนึ่งมันก็พังอยู่ดีเราจะไปมีทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะ
พอเคมีของสองคนนี้ มาพบกันในสถานการณ์ที่ต่างคน อาจจะสามารถ มีความเป็นไปได้ที่จะเยียวยากันและกันได้ มันก็เลยกลายเป็นความหวังเล็กๆฮะว่าสุดท้ายแล้วคนพังๆสองคนหรือว่าสี่ห้าคนตัวละครทั้งหมด เขาจะสามารถกลับออกไปจากการรวมกลุ่มนี้แล้วได้อะไรกลับไปบางอย่างที่มันสามารถเยียวยาตัวเองได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้อง ต้องติดตามกัน <laughs> ครับผม
เอาจริงๆหนูว่า part ที่ยากสำหรับหนูคือด้วยความที่ตัวละครนี้มันค่อนข้างต่างกับหนูตรงที่ด้วยความช่วงอายุด้วยก็โตขึ้นหรือว่าอาชีพการทำงานก็เป็นพนักงานออฟฟิศที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินซึ่งก็รู้สึกว่าบุคลิกอาจจะต้องแตกต่างจากตัวจริงเพราะหนูรู้สึกว่าตัวเองก็ยังติดความแบบเวลาอยู่ในวงหรือเล่นกับเพื่อนๆก็ยังมีความเด็กหรือเราต้องเลย ลุคที่ดูโตขึ้นมา ทำให้รู้สึกว่าไม่ติดภาพเพราะว่าหนูอะที่ผ่านมาเล่นเป็นบทนักเรียนมาตลอดเลย
ยากไหมก็ ระดับหนึ่งครับเพราะว่าเราค่อนข้างเป็นคน sensitive กับอะไรก็ตามที่มันเข้ามาหรืออยู่ข้างในแต่ว่า ไอ้คุณซัน <laughs> เขาแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยกับชีวิต เนาะคือ เขาแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยกับทุกอย่างแล้วการที่เราต้องเขาเรียกอะไรอะ portray สิ่งเนี้ยแล้วก็ให้มันอยู่ในหนังอยู่ในภาพยนตร์ให้ได้มันค่อนข้างยาก
ไม่มีเวิร์กช็อปด้วย
ไม่มีอะไรนี่ยังไม่เคยเวิร์กช็อปกันสักหนเดียวนี่
เวิร์กช็อป ใช่
เป็นครั้งแรกที่ผมเจอเขาด้วยซ้ำคุณเป็นใคร
แล้วเราเพิ่งเจอกันไปส
ขอโทษขอโทษ <laughs> เราเจอกัน
องคิววะใช่
ใช่
เพิ่ง
ไม่มี read through ไม่มีเวิร์กช็อปไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรใช่ตลก
เพิ่งเจอสองคิว เอ้ยแต่หนูรู้จักเขาอยู่แล้วแบบผลงานโด่งดัง อืม
ผมเป็นแฟนคลับของการแสดงคุณเจนิสโอประเสริฐฮะ
เหมือนกันเช่นกันเช่นกัน
ใช่ ใช่ฮะ
เคยทักไปชื่นชม อ่า
เคยทักไปชื่นชมเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ จริงๆเคยร่วมงานกันแล้วแบบนิดหน่อยคือตอนนั้นถ่าย MV ของไบร่าค่ะ
อ๋อใช่
ไปเป็น hand talent เป็น body talent ไม่เห็นหน้า
ใช่ ใช่ อย่าเรียกเห็นแค่เล็บฮะเห็นแค่เล็บกับหูฮะสองอย่างผมจำได้อยู่
หนูอะได้ยินชื่อเสียงเรื่องอิมพอไวมานะของพี่อะว่าแบบ เขา สามารถไปได้เรื่อยๆแล้วก็เรื่องจริงด้วย
ถือไมค์เองแล้วกันถ้าอย่างนั้น
แบบว่าเราต้อง catch up ให้ทันอ่ะเออใช่ค่ะคือก็มันคือความเก่งนะที่แบบเรา
โอ้ย
เขา keep ความเป็นตัวละครแล้วไม่ต้องติดอยู่กับแค่บทหรือ dialogue ที่มันที่มีมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ละคนต่างเป็นใช
เคมีดีมากเลยค่ะ
่ มีเคมีเข้ากันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเป็นแฟนคลับของกันและกัน
ใช่นะคะ ก็ติดตามได้นะคะณขณะเหงาทางช่องไทย PBS ค่ะ มาดูกันต่อกับมายา on Tour วันนี้นะคะจะพาไปดูคู่จิ้นที่มางานมายาวอร์ดของเราด้วย
ชื่อ ว้าว
โอมณนนท์ไง
อ่า
นะคะ ก็จะมาชวนฟินบนเตียง The Best Cinema ค่ะ วันก่อนนะคะ
ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยนอกจากมาเคลียร์ข่าวนะคะ ว่ายังรักกันดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังชวนพาดูนะคะกับโรงใหม่ของSF
อืม
Cinema The Best Cinema by Omas นั่นเองนะคะ
ค่ะ
สาขาใหม่อยู่ที่SFX Cinema The Crystal เอกมัยรามอินทราบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ทั้งโอมภวัตแล้วก็ณนนท์กรพัฒน์เนี่ยเขาจะ happy ขนาดไหนไปชมภาพกันเลยค่ะ
การที่เราได้มาเจอกันนะครับ เพราะว่าเป็นการร่วมมือกันอีกครั้งกับผู้นำของโรงภาพยนตร์ ธุรกิจโรงภาพยนตร์ชั้นนำของประเทศกับ SF รวมถึงแบรนด์เครื่องนอนและที่นอนชั้นนำของโลกอย่าง OMAS ครับ มาจับมือกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ที่เราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อยกระดับประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์ให้เหนือชั้นขึ้นไปอีก ให้ไปขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่จะพิเศษอย่างไร วันนี้จะได้ทราบคำตอบไปพร้อม ๆ กันนะครับ งั้นถามเลยว่าชอบอะไรชอบอะไรเป็นพิเศษ หรือไม่ต้องพิเศษก็ได้ชอบส่วนไหนบ้างของ The Best Cinema by Oma สำหรับโอมครับ
เอาจากความรู้สึกโอมเลยนะครับ
เอาเลย
เดินเข้ามาครับ รู้สึกพรีเมียมที่สุดแล้ว
อืม
เดินเข้ามาเจอ First Class เราก่อนด้านหน้า มีเครื่องดื่ม มีป๊อปคอร์นมีขนมให้หยิบกิน
อ่าฮะ
ตอนแรกผมก็เกรงใจไม่รู้ว่ามันหยิบได้เท่าไหร่ <laughs> หยิบมาอย่างละหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็แบบ เอ๊ะ น่าจะหยิบได้เยอะกว่านั้น แล้วมีพี่พนักงานมาเสิร์ฟข้างในให้ด้วย
อ่าฮะ
พอเข้ามาปุ๊บเจอเตียงผ้าห่มโอ้โหนั่งอยู่กดรีโมทเลย เฮ้ย มันนวด
เออ
คือตอนแรกครั้งแรกสุดเราไม่เคย มัน เป็นความประทับใจที่
อย่างแรกเหมือนกันเลยฮะขนมเยอะ
สายกินขนม
ขนมเยอะใช่ แล้วก็เป็นเหมือนกันด้วยว่าเราสามารถหยิบได้เท่าไหร่นะ
นะ
เราก็ไม่รู้ไงแต่เราก็โอเค เราหยิบไปก่อน
เออ
เราหยิบไปก่อนแล้วก็มีเขามาเสิร์ฟข้างในด้วย แล้วก็เตียงนอนสบายมากครับผมคือเหมือนเราจะเป็นเหมือน
อืม
feel แบบ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือน feel เราดูหนังอยู่บ้าน ที่แบบว่าทำให้รู้สึกสบายผ่อนคลายแล้วก็แบบ
เออ
enjoy ไปกับหนังได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมวันว่างก็จะเข้าโรงหนัง
อืม
แล้วก็ไล่ซื้อเลย
อืมอืม
เรื่องไหนยังไม่ดูก็ไล่ซื้อไม่บางเรื่องไม่ได้ดูตัวอย่างไม่รู้ด้วยว่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร หรือว่าใครแสดงอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่ซื้อตั๋วแล้วเราก็เข้าไปเลยเราดู
เออ คือถ้ามีโอกาสเก็บหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถ้าเรามีโอกาสเราเก็บหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยดูมากสุดเนี่ยมันจะมีช่วงออสการ์
อืมอืม ครับ
ที่มีหนังเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราก็ดูห้าเรื่อง ในวันเดียว
นึกว่าจะตอบว่าในหนึ่งสัปดาห์
เพราะว่าเนี่ยเราดูในวันเดียว
ในวันเดียว
ใช่
5 4 3 2 1เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะฮะ
โอ้มาหน่อยตรงนี้หน่อยจ้าตรงนี้
หนูยืนสิลูก ยืนแล้วยืนแล้ว ไม่มันโยกไม่ได้บูลลี่
อย่าบูลลี่เล็ก เป็นคู่จิ้นที่ฟินเวอร์นะคะ ก็ไปกันได้ที่ SF Cinema นะคะคริสตัลเอกมัยรามอินทราค่ะ
ใช่อะ
แต่ว่าถ้าอยากติดตามเราก็เปิดดูหน้าจอนะคะฝนตกแดดออกก็ดูได้ค่ะ
มาตลอดนะคะเพราะว่าโอ้สัญ่ญาเราดีมากๆ
ใช แล้วก็ย้ำกันอีกทีนะคะ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆค่ะ
นี่เลยค่ะ DB9 นะคะวันนี้มีมาฝากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกหรือว่าซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกก็ได้นะคะมี2ไซส์ขนาดให้คุณเลือกเลย
นี่ด้านล่างค่ะ ค่ะ อืม
026669456 ค่ะสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ที่หมายเลขนี้หมายเลขเดียวค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เราสองคนลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ